เป็นได้แค่เพื่อน เรื่องจริงมันคนละเรื่อง บอกรักมันก็คงไม่เชื่อ แต่จะทำยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนมึง เพื่อนกัน เชื่อก็ชอบจริงๆนั่นเนี่ยแบบว่าคิดไปไกลแล้วเนี่ย แต่ว่าทำยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนมึง เพื่อนมึงฉันเปลี่ยนจากเพื่อนนั้นมาเป็นรัก ก็ต้องให้ใจตรงนี้นั้นมาทนช้ำและต่อให้รักเธอเท่าไร เราก็ได้แค่คิดแต่ไม่ได้ใจ ต่างคนต่างรู้ว่าเราเพื่อนกัน เราคือเพื่อนเธอเธอก็เพื่อนฉัน เราได้ใกล้ชิดและก็ได้มองเพราะเราเคยได้รักแต่ไม่ได้คลอง เพื่อนก็เพื่อนดิ จะทำไงได้แล้วก็เชื่อไม่ค่อยติด พอบอกรักเพื่อนเพื่อนก็ไม่เชื่ออีก พอเป็นแค่เพื่อนสุดท้ายก็เลื่อนอีก สุดท้ายก็เลื่อนปิดได้แค่คิดแล้วก็รออยาก speak แล้วก็ฟอตอนคุณ keep ผมก็ call คุณ sleep ผมก็รอตอนผมซิปคุณก็นอนจีบเป็น week ได้แค่จองตอนคุณไปได้แค่มองเลยต้อง sit on the floor
เป็นได้แค่เพื่อน เรื่องจริงมันคนละเรื่อง บอกรักมันคงไม่เชื่อ แต่จะทำยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนมึง เพื่อนกัน เชี่ยชอบเธอจริงๆนั่นเนี่ยแปลว่าคิดไปไกลแล้วเนี่ย แต่จะทำยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนมึง เพื่อนมึง แอบรักเธอนานเกินไปแล้วอย่างนี้ฉันจะทำอย่างไร คิดไปไกลต่างๆนานาอะแค่นิดเดียวโดนตบจนชา อยากบอกว่ารักเพื่อนคนนี้จริงๆแต่ได้เพียงแค่นั้นแค่นั้นจริงๆ สายตาที่จ้องละมุนตาและไม่ทำให้ฉันรู้สึกตัวเย็นชา Yo อยู่คนเดียว alone when you do open you open you fall มีแต่คนมาชอบเธอใช่คนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ไงว่าอยากบ้าตายเป็นแค่เพื่อนไง ไม่มีสิทธิ์ไรเพียงได้แค่มองและไม่ได้ของไม่มีสิทธิ์จอง
โย เอยโยอ่า อ่าอ่าอ่าอยู่ด้วยกันทุกวันเสาร์อาทิตย์จนถึงจันทร์ทุกๆวันเป็นวันสำคัญเพราะว่าฉันอยากเจอหน้าเธอฮะแต่มันก็ได้แค่เป็น เป็นไรอ่ะ เป็นไรรู้ปะ เป็นได้แค่เพื่อน เรื่องจริงมันคนละเรื่อง บอกรักมันคงไม่เชื่อ แต่จะทำยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนมึง เพื่อนกัน เชี่ยชอบเธอจริงๆนั่นเนี่ยแปลว่าคิดไปไกลแล้วเนี่ย แต่จะทำยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนมึง เพื่อน
เป็นได้แค่เพื่อน
มึง
เรื่องจริงมันคนละเรื่อง บอกรักมันก็คงไม่เชื่อ แต่จะทำยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนมึง เพื่อนกัน เชื่อก็ชอบจริงๆนั่นเนี่ย แบบว่าคิดไปไกลแล้วเนี่ย แต่ว่าทำยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนมึง เพื่อนมึง
หยด